สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนานๆเห็นลุคนี้แอนอย่างแซบสวยทุกอิริยาบถสมฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงเรียกว่าความสวยเป็นที่ประจักษ์สมฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงผู้จัดมากฝีมือแอนทองประสมที่ไม่ว่าจะขยับตัวไปไหนหรือสวมชุดอะไรก็สวยสง่าไปทั้งหมดล่าสุด 19 มิถุนายน 65 แอนทองประสมเสิร์ฟความแซ่บเผ็ดจี๊ดกับชุดว่ายน้ำสีขาวสุดเซ็กซี่พร้อมโชว์ลีลาว่ายน้ำออกกำลังกายที่บอกเลยว่าสวยสง่ามากแม้กระทั่งตอนว่ายน้ำก็ยังสวยทุกอิริยาบถเลยทีเดียวแถมหุ่นของสาวแอนหุ่นดีมากแซ่บไม่แพ้ชุดว่ายน้ำเลยทีเดียวครับพร้อมกันนี้สาวแอนยังได้แชร์ประสบการณ์การออกกำลังกายหากเจออุบัติเหตุช่วงที่เท้าหักว่าช่วงเท้าหักแอนต้องเลี่ยงการออกกำลังกายชนิดอื่นมาว่ายน้ำแทนแอนว่าแอนเริ่มชอบการว่ายน้ำแล้วอยู่เหมือนกันนะคะใครที่ไม่ชอบออกกำลังกายแบบเข้ายิมหรือไม่สามารถเล่นกีฬาอื่นๆได้การว่ายน้ำจะเป็นตัวเลือกที่ดีในการออกกำลังกายเหมือนกันนะคะแอนรู้สึกร่างกายดูปลดปล่อยผ่อนคลายและไม่กดดันเหมือนกีฬาอื่นๆช่วยลดน้ำหนักช่วยเพิ่มโทนกล้ามเนื้อมากขึ้นและทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะทำเอาบรรดาแฟนคลับเห็นคลิปออกกำลังกายของสาวแอนแล้วพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหุ่นดีมากนานๆจะเห็นลุคนี้แอบแซบสวยทุกอิริยาบถแม้กระทั่งตอนว่ายน้ำเลยทีเดียวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ